บรรยากาศการทำบุญในวันหยุดยาวต่อเนื่องวันสารทไทย
ครับ ก็ยังไม่ได้กลับก็มา
แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ พบที่วัดโคกมะกอกหมู่หนึ่งตำบลขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ก็ตามไปได้เลยนะครับ
พุทธศาสนิกชนหนาแน่นเต็มศาลาการเปรียญมากกว่า ห้าร้อย คน ต่างนำอาหารคาวหวานผลไม้ น้ำดื่มสะอาด ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสังฆทาน พร้อมขนมกระยาสารทนำมาทำบุญตักบาตรอย่างต่อเนื่อง โดยมีพระครูสถิตสุทธิคุณ เจ้าวัดโคกมะกอกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ หลังจากศาสนพิธี บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า สมาทานศีล กล่าวถวายภัตตาหาร อุทิศบุญกุศล ทำบังสุกุลแก่ญาติผู้ล่วงลับแล้ว พระสงฆ์ได้แสดงธรรมเทศนาให้แก่พุทธศาสนิกชน ได้ทราบถึงความสำคัญของวันสารทไทย
เขาเรียกว่า คุยแล้ว
และการนำหลักธรรมเพื่อประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
เป็นดอกไม้กระเทียมดวงดาว
ประเพณีสารทไทยมีตั้งแต่สมัยสุโขทัย ส่วนสาเหตุ
นิกาปัจเจเวคณาปาทังคณามาเท
ที่สันนิษฐานว่า ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียและคติพราหมณ์
ปะ ทิติยาจะ
เนื่องจากในอดีตช่วงวันสารทไทยที่จัดในเดือนสิบ เมื่อเทียบกับช่วงฤดูเก็บเกี่ยวของไทยแล้ว พบว่าเป็นช่วงที่ข้าวยังไม่สุก ไม่ใช่ฤดูเก็บผลผลิตของไทย
พากันมาทำบุญ ถวายทานเนื่องในวันเทศกาลวันสารทไทย
จึงไม่สามารถนำขนมกระยาสารท ขึ้นมาใช้
ซึ่งตรงกับ
ผลผลิตในช่วงนั้นได้
วันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ
เมื่อเป็นเช่นนั้นคนไทยจึงดัดแปลง
ในวันนี้
ด้วยการนำข้าวสารเก่า
ฟังพระธรรมเทศนา
ผสมกับถั่วและงา
ตามวาระดังกล่าวสืบต่อไป
เพื่อใช้ทำขนมกระยาสารท สำหรับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาและผีสาง
คำว่าศาสตร์มาจากคำภาษาบาลีว่า
ที่คอยปกป้องคุ้มครองแทนนั่นเอง
สารคะ
ต่อมาเมื่อคนไทยหันมานับถือศาสนาพุทธจึงนิยมทำบุญกับพระสงฆ์เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษ
เป็นชื่อของฤดูใบไม้ผลิในประเทศอินเดีย ประชาชนในประเทศอินเดีย ผู้นับถือศาสนาพราหมณ์
รวมถึงผู้ตายที่ตกเป็นเปรต
ก่อนพุทธกาล
ให้ได้มีโอกาสมารับส่วนบุญ
ได้นิยมเก็บเกี่ยวเอาด้วยการทำบุญวันสารทนี้
ในวันทำบุญสารทเดือนสิบ
จึงเป็นคตินิยมของผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ในประเทศอินเดียมาศาสตร์ก็เอารวงข้าวมาทำข้าวมธุปายาสและแก่บุพเปตชนผู้ล่วงลับไปแล้ว สามเป็นการสงเคราะห์เอื้อเฟื้อต่อกัน ประการที่หนึ่งที่ว่า เป็นการทำบุญถวายทานแก่พระสงฆ์นั้นหมายความกัน ทำให้ร่างกายผู้ต่อสู้ผอมหน้าตาเศร้าหมองและสิ้นแรง จึงทรงอนุญาตให้ภิกษุรับและฉันเภสัชทั้งห้าอย่างนี้
และติดต่อ ว่าแท้ก็กำหนดวัน
มานิสนับคุณ
อาทิตย์ที่สิบเก้า
รายงานจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ